เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะคุณแม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นนะคือพื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกนะเมื่อกี้ก็คือว่าวินก อุ้ยสวยงามอ่ะ เห็นนกไม่ได้เห็นดอกดอกไม้ไม่ได้นี่คือท่านผู้ชมตรงนี้มันเป็นรอยแยกใช่ไหมคะเพราะว่าจากที่แบบว่าน้ำมันท่วมมันเซาะเนาะข้างในมันน่าจะมีปัญหาด้วยความที่แบบคุณแม่คิดว่าเกี่ยวกับสั่นการสั่นสะเทือนของปั๊มน้ำของตายายด้วยแหละมันเลยทำให้ดินอ่ะมันนะคะมันแยกตัวเนาะแต่อันเนี้ยการแยกตัวนี้คือถือว่ามันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะท่านผู้ชมนะคะจริงๆแล้วนะคะอ่า มันจะในประเทศไทยนะคะมันจะมีหลายจุดมากนะคะในอนาคตของเรานะคะเกิดจากผลกระทบนะคะที่น้ำนะคะมันเซาะใต้พื้นดินค่ะทุกคนนะคะอนาคตนะคะจะมีการเกิดหลุมขนาดใหญ่ค่ะนะคะแล้วก็จะมีการแบบแผ่นดินแยกค่ะนะคะแล้วก็จะมีการแบบที่ราบสูงไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนี่ยจะมีเกิดการดินภูเขาสไลด์นะคะทุกคนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะทุกคนนะคะทุกคนจำคำพูดคุณแม่เอาไว้นะคะคุณแม่ไม่ใช่เป็นนักธรณีวิทยานะคะแต่คุณแม่รู้ว่ากฎธรรมชาติมันคืออะไรค่ะเพราะว่าเมื่อนะคะการสะสมน้ำใต้พื้นดินมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ การสมดุลนะคะระบบธรณีนะคะหรือว่าระบบดินของเราเนี่ยนะแกนโลกของเราเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคนนะคะมันก็จะเกิดเป็นการแบบทรุดนะคะแล้วก็เปิดการเคลื่อนตัวนะคะแล้วก็เกิดจากการสไลด์ค่ะทุกคนบางพื้นที่ก็จะมีการท่วมโอ้โหทุกคนมันเกิดขบวนการนะคะเป็นโดมิโนหรือว่าจิ๊กซอว์ค่ะทุกคนค่ะอันดูบอกว่าการใช้ชีวิตของเรานะคะเราอยู่วันต่อวันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอะค่ะอายุเรานะคะมันก็เปลี่ยนไปทุกปีใช่ไหมคะ โลกของเรามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นกันค่ะนะคะก็นี่แหละนะคะทุกคนชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้นะคะโอเคไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวด้านในอีกนิดนึงค่ะท่านผู้ชมไป ครับ